ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟน กดปุ่มติดตามพี่เฟิร์นได้ ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆ แจ้งเตือนโดยพี่เฟิร์นปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ
วันก่อนไปร้านตัดผมเสียดายไปตัดผมมา
อ๋อ โถ
เห็นไหมผมสั้น ก็เห็นผมที่พื้นอ่ะ ของเขาก็เลยขอเอามากิน
เฟิร์นทำทำไมเนี่ย มันน่ากลัวไปเปล่า อืม ไม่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 
มาเรามาดูวิธีการทำเส้นผมกินได้ กันเลยดีกว่า อันดับแรกอุปกรณ์เส้นหมี่อะไรก็ได้ อันนี้เป็นแซนดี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 แล้วก็นี่กระปุกมหัศจรรย์
โอ้โห
ในนี้มีอะไร มีสีต่างๆ ในส้มเขียวฟ้า ม่วงก็มี น้ำเงินก็มี
เราซื้อมาครบเลยนะวินเนอร์เนี่ย
แดงสดก็มี สีเหลืองก็มี
เอาอย่างนี้ต้องบอกน้องก่อนไหมครับ
ว่า
สีผสมอาหารปลอดภัยนะครับ เพราะอะไร
ปลอดภัย เพราะว่ามันกินได้มัน
แล้วมันมีอย.ไหมฮะ
มีอย.
อ่ะขอดูหน่อย
แปลว่าอร่อยนี่ แต่ต้องใส่ในปริมาณที่พอเหมาะพอดี
อย่าไปเยอะมาก
แต่คลิปนี้อาจจะต้องใส่สีเยอะหน่อยแต่ก็ไม่ได้ให้กินหมดเหมือน
อืม เอาเขาเรียกทำสนุกไง
ทำสนุกเหมือนคลิปเรนโบว์ครั้งนั้นอะ
อ่า เออ
มาม่าเรนโบว์ก็ทำสนุกนะ
ทำสนุกสนุกโหกินคงไม่ไหวเนาะ
กินไม่ไหว
มันไม่อร่อยด้วยไง
มันเยอะมากอะ
อืม
อันดับแรกแช่
แช่เส้นหมี่
เส้นหมี่ก่อน เราอันนี้ก่อน เราเอาน้ำลืม เอาน้ำใส่ถ้วยก่อน
อ่ะ อันนี้ก็น้ำกินได้เหมือนกันกรุงเทพเขาบอก
ปลากินได้
อ่า
อันนี้ของเล่นตัวใหม่
คืออะไร
คือมันคือหลอดดูดสีขึ้นมา
มันคืออะไรเนี่ย เฮ้ย เทพอะ
ไปซื้อร้านเบเกอรี่มา
ไหน
เนี่ยมันเป็นกระป๋องดูดสีติ้มนิ่มนิ่มนิ่ม
โอ้แล้วมันมาทั้งเซตนี้เลยเหรอ
มา อันนี้มาถุงนี้
อืม
เอาสีเหลืองก่อน แล้วก็สีแดง คลิปนี้ต้องใส่สีให้มันเยอะๆหน่อยนะ
โอ้ยสองสีก็เป็นไอ้นี่แล้วมั้ง
อันนี้เป็นของสีเป็นสีส้ม
ส้มแล้วนะ
ถามว่าสีดำคือสีอะไรบ้าง คือทุกสีแหละ
ถามใคร
ถามทุกคน
อ๋อ
คือทุกสีแหละ ใส่เข้าไปเถอะ เดี๋ยวมันเป็นเอง
โอ้ยสียังเลือด
แล้วก็สีน้ำเงินน้ำเงิน เหมือนเลือดเลยเนาะ
เห็นว่าพี่เฟิร์นเห็นอยู่เนาะ
เห็น น้ำเงินเอาสองหยด
Okay.
แค่นี้ก็ดำแล้ว
ลองดูเดี๋ยวลองคนก่อนว่า
ดูมันออกเขียวอะ
ต้องลองคนก่อนว่ามันดำแค่ไหน
ไอ้หลอดไอ้นี้ดีมากเลยนะ
น่ารักด้วยเนาะ
แพงไหมอะ
ไม่แพงเลย
อืม
ถูก ดูก่อนว่ามันเป็นสีดำไหม เย้ ดำแล้วเห็นไหม ลองดูว่าดำสนิทไหม นี่มันยังไม่ดำสนิทถูกปะ
อ่า
ลองใส่สีน้ำเงินเพิ่มเข้าไปอีก
อืม ปรากฏผมเป็นเส้นสีน้ำเงินเลย
เป็นแบบฝรั่งไงที่เขาชอบเป็นผมสีน้ำเงิน พี่ยังไม่เคยเห็นหรอ
พี่ยังไม่เคยเห็น
ใส่สีม่วงด้วย
คือตอนนี้เริ่มมั่วแล้วใช่ไหม
ก็คือบอกแล้วใส่ทุกสี
อ๋อ
มันจะกลายเป็นดำ
พอละพอละ
ไม่ได้ต้องเข้มๆเลย
เสียดายเลย
เสียดายทำไม โอเค ขอใส่ สีแดงเข้าอีกหน่อยนึง ให้เพราะว่าเข้มแล้วไม่
เข้มแล้วนะ พี่ยิงว่าเข้มแล้วนะ
เพราะตอนนี้มันเป็นแบบว่าน้ำเงินปลายๆไง
อ๋อ
แล้วลองดูดขึ้นมาดูหน่อยว่ามันเป็นดำเหมือนที่เราต้องการไหม โอเคนะ โอเคไหมพี่อิง
โอเคครับ
ดำแล้วเนาะ
ครับ
ดำออกม่วงๆป่ะเนี่ย เดี๋ยวไปโดนขาวแล้วมันจะไม่ดำ
ม่วงนะมันออกม่วงม่วง
ปิดก่อนใส่ลงไปเลย <laughs> ตื่นเต้นเนาะ
เราต้องให้มันดูดสีมันออกม่วงๆเนาะ
อันนี้คือมันยังแช่อยู่ไงเดี๋ยวต้องเอาไปเข้าไมโครเวฟ
ต้องแช่ให้นิ่มก่อนนะอันเนี้ยพี่เฟิร์น
ใช่ ใช่
ถ้างั้นเรารอแช่ให้นิ่มเนาะ
แช่ให้นิ่มก่อน
ไอ้กลับมาครับ
ครับ และนี่เราก็แช่เอาไว้ประมาณ10นาที ถึงหรือเปล่าพี่อิง
โอ้เกินนะ
ประมาณเนาะประมาณ 20นาทีก็จะได้เส้นนิ่มๆอย่างนี้
อืม
เดี๋ยวเราไปเข้าไมโครเวฟกันต่อดีกว่า จะได้กินผมนะ ชุบ เข้าไมโครเวฟเอา
ค่อยๆนะครับค่อยๆนะครับ
3นาทีก่อนแล้วกันเนาะ ไฟประมาณนี้ เดี๋ยวมันล้น เอาทุก2 นาทีแล้วเอามาคนดีกว่า อยากรู้ว่ามันกินผมตัวเองแล้วมันเป็นยังไง ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นอยากรู้ว่าจะเป็นเส้นผมจริงเปล่า เคยกินถามจริงเคยกินเส้นผมตัวเองไหม
ประจำอะเวลากินก๋วยเตี๋ยวพี่เห็นพี่เฟิร์นตลอดเลย
ไม่ใช่แบบกินลองกัดหน่อยนะ
รู้สึกรำคาญปากอะรู้สึกเหมือนมันจะอ้วก กัดได้ด้วยเหรอ
มันเหมือนแบบ มันเหมือนกินอะไรสักอย่างที่มันไม่ควรจะกินเนาะ มาแล้ว ตื่นเต้นอยากรู้ อันนี้พี่ เวฟไฟประมาณเนี้ยไม่ต้องแรงคือแรง2 นาที2 รอบ
อืม
ควัน ก็ เตรียมจานมาอีกอัน เราแบบว่าเส้น
ระวังร้อนนะครับ
นี่ นิ่มแล้วนิ่มแล้วโอ้โหอุ้ยดำปีเลยอะ ดำมากเลยเนาะพี่อิงว่าไหม
ดำจนมองไม่รู้เลยเนี่ย
ดำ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 
โอ้โหคือตอนคือตกใจแน่
ดำมากเลยอะ โห ดำสุดดำฝุดฝุดดำ ดำมาก โหประมาณนี้แหละเนาะ เหมือนเลยอะ แต่ร้อนยังร้อนอยู่เลยอะ เรามาลองกินกันเลยดีกว่า คือจริงๆจะบอกว่าอะไรปะมันก็คือเส้นหมี่นะแต่มันสีดำอะ มันเป็นความรู้สึกแบบ สำหรับพี่เฟิร์นอะให้น้องๆดูอะ มันเป็นความรู้สึกเหมือนอะไรอะ
มันเหมือนรังแมงมุมหรืออะไรสักอย่าง
มัน เหมือนไม่ใช่เส้นบะหมี่ไม่น่าเชื่อเลยนะสีขาวกับสีดำนี่ความรู้สึกมันไม่เหมือนกันเลยเนาะ
คือสีขาวดูสะอาดดูอะไรอย่างเงี้ย
แต่พี่เฟิร์นมันดูน่ากินนะ มันดูแปลกอะมันเหมือนกินเส้นผมอะ
รสชาติเป็นไงอะ
ก็จืดอะ มันแบบ มันก็คือเนี่ยเดี๋ยวอันนี้เก็บเอาไว้ผัดซีอิ๊วก็ได้เนี่ย เก็บไว้ใส่ลูกชิ้น มันก็จืดๆก็เส้นหมี่อะแต่มันเป็นความรู้สึกแบบแปลกดีเนาะพี่อิงเนาะว่าไหม
อืม
มันดูสนุกดีอะพี่อิงลองกิน เป็นไง
จืดๆอ่ะ
ก็เส้นหมี่แหละใช่ไหม
รสชาติเดียวกันแหละแต่มันความกลัวไง
เนี่ยเห็นไหมดูไปลองทำดูนะนี่ ใครชอบก็อย่าลืมกดอะไรกดแชร์แล้วก็
แชร์ครับ
Subscribe กดกันหรือยั
Subscribe กันกดอย่างนี้หรือยัง
ง แฟนเพ
แฟนเพจล่ะแฟนเพจ
จ ไปกดกันหรือยัง
ไปกดละกันหรือยังล่ะ
มีไลฟ์สดๆนี่พูดในโอ่งอยู่หรือเปล่าเนี่ย
มีไลฟ์สดๆ
เอาล่ะวันนี้พี่เฟิร์นไปกันดีกว่า บ๊ายบาย